เอ้านี่มัน ที่ไหนวะเนี่ย โอ้เดี๋ยว ทำไม เสื้อ What the hell ใครวะ สวัสดีผู้เล่น ตอนนี้ชีวิตของพวกคุณนั้นขึ้นอยู่กับเราเกมเหล่านี้แล้วก็ไปแล้วบ๊ายบาย What the ฮะ อะไรนี่ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมวันนี้มาเปิดคลิปแบบแปลกๆเพราะว่าวันนี้เราอยู่กันใน Ink Game นั่นเอง <laughs> วันนี้เป็นการเปิดคลิปแบบเร็วๆเร็วๆมากๆเร็วมากเลยเมื่อกี้ แบบ อึ้งปุ๊บแล้วสวัสดีครับ เอ้ยนี่มัน เกมแรก หน้าตาคุ้นๆเหมือนเกมที่เคยดูในซีรีส์ โอ้ย วิ่งออกมา เฮ้ย โอ้ my god เกมนี้มัน เล่นไรกินไรนี่หว่า โอ้มีพ็อกเก็ตแซนซะด้วย ห้ามขยับตอนไฟแดงและก็สามารถขยับได้ตอนไฟเขียว ไปเลย โอ้ย อุ้ยมันยิงจริง เฮ้ย ไม่ ฮิโตชิไซ กับนางงิเซชิโร่ โอ้โอ้ อุ้ย อ้าว เอ้ย ไม่ขอบคุณที่จะช่วยอีกคนนึง เอ้ยหยุดก่อน เดินไปต่อเอ้ย อุ้ย มีคนโดนยิงเละเลย เดินไป เอ้ย ต้องหยุดก่อน โอ้ม เดิน อะไรเพื่อนไหนรอดแล้ว โอ้พระเจ้าช่วยตอนนี้ฉันไปช่วยใครไม่ได้เลยโอ้ยโอ้ยเท้า อุ้ย ไม่